ไก่ กอเอ๋ยกอไก่
ไอ้เจ้าใจ
ขอไข่ในเล้า
ที่นี่ยังไหนเล่า
ขอขวดของเรา
อาจจะต้องเล่า
โคควายเข้านา
ไปเจ้าหน้า
โคคนขึงขัง
จะจุนจงจัง
โคระคังข้างฝา
จะจุน
โคระคังข้างฝา
ใจดี จังลุงผา
งองูใจกล้า
จง ใจจ้า
จอจานใช้ดี
จังใจดี
ชอชิงตีดัง
กิน กินที่ตัง
ชอช้างวิ่งหนี
เจ้าลำขี่
เลยโชช้างก้นเล่อย่าโซสู้ก้นชอช้างวิ่งหนี
เจ้าลำขี่
แล้วก็ว่าโช
ไปต่อไป
โซโซล่ามตี
เจ้าลำขี่
ชอกะชื่อคู่กัน
จืดจืดกัน
ยอหญิงโสภา
กินทุกป่า
โดชดาสวมพันธ์
จัด
โดชดาสวมพันธ์
จัดเอาจับ
เอาตะบันตักเลยตะปะตักหุนหัน
จักลงรัง
โถฐานเข้ามารอง
จะว่าว่าลง
เอาเลยไหม
ทอนางมุทโธ
เอาเลย
โทนางมุนโทหน้าขาว
เอาเมนเมนเอา งูเจ้า ไอ้มาดีอะไร
โทโทผู้เฒ่าเดินย่อง
อันนี้ไม่มองวันนี้ไม่มอง
เอาโนเนนเลยอ่ะโนเนนไม่มอง
อันนี้ไม่มอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
อะไรเอาไปหมุน
ต่อเต่าหลังตุง
จะลงกิน
ทอถุงแหวกขน
อาตังเบ็ด จน
ทอทหารอดทน
อดเงินทุกจน
ทอธงคนนิยม
ไม่ก็ผม
ทอธงคนนิยม
ไม่ชอบผม
เลยอย่าเพิ่งเอาบอใบไม้เลยนอหนูควักไขว่
นั่งพวกไฟ
บอใบไม้ทับถม
ไม่ชอบผม
ปอปลาตากลม
ป้าป้าเจ้าจม
พอพึ่งทำรัง
เราเป็นจงบ้าง
ฟอฝาทนทาน
อันนี้อันนี้
ฟอฝาทนทาน ว่า ฟอฝาทนทาน
อันนี้ อันนี้
หาเอาพอพาเออเอา ฟอฝาทนทาน หาพอพานเลยพอพานวางตั้ง หาเอาฟอฟันไปเลยฟอฟันสะอาดจัง ในอย่าเคี้ยวขี้หมูเลย
นี่เพื่อนนั้นได้บาตาน
มา ไปยึดปากตา
อ้าวอาเลบบาตา
ไปปากตาจะมาโช
พอโดนจับตัวมันไปใส่ยิมฮาโกเลยเอาอาเลบบาตาใส่ยิมฮาโก
ไปยึดปากตาดิมาโช
ดันจันโร ดันจันโร
จังโร
ใส่จิมกินซอส ใส่ใส่
ทีละตัวนะลูก
ใส่ ใส่ เอาซีนไปเลยซีน เอา ชิม เอาซอสซอสซอส เอาดอทต่อซออินเกนบากกับลามิน